ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนังครอบจักรวาล และนี่คือรายการ The Resume รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติที่มาที่ไปของตัวละคร ความสามารถ และวีรกรรมของพวกเขา และ The Resume ในวันนี้พบกับตัวละครชาวเอเชียผู้คืนชีพจากเหตุการณ์รถระเบิด
Surprise.
Nice clubhouse.
หนึ่งในนักซิ่งแห่งจักรวาล Fast and Furious Han Han หรือ Han Lue หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Han โซโอ ที่เขาว่าล้อมาจาก Han โซโลจาก Star Wars นั่นเอง เป็นตัวละครที่มีภูมิหลังมาจากภาพยนตร์เรื่อง Better Luck Tomorrow กำกับโดยจติดลิน ผู้กำกับเดียวกันกับทีมกับโตเกียวดริฟต์ โดยภาพยนตร์เรื่อง Better Luck Tomorrow เป็นภาพยนตร์แนวอาชญากรรม high school โดย Han จะเป็นหนึ่งในพวกแยงกี้หรือเด็กเกเร ชอบเที่ยว ปาร์ตี้ สูบบุหรี่ และได้มาปรากฏตัวเป็นตัวละครใน The Fast and the Furious Tokyo Drift ที่จติลินกำกับเช่นกัน พอจติลินอยากให้มีตัวละครนี้มาปรากฏเพื่อให้หนังนั้นเชื่อมต่อกันนั่นเอง อย่างที่บอกตัวละคร Han ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Better Luck Tomorrow ในปี สองพันสอง โผล่มาอีกทีก็ The Fast and the Furious Tokyo Drift ในปี สองพันหก ซึ่งเป็นหนังที่กล่าวกันว่าช่วยชุบชีวิตแฟรนไชส์ Fast ให้กลับมาอีกครั้ง จากนั้นก็มีบทบาทเล็กน้อยใน Fast and the Furious ปี สองพันเก้า จนกลับมามีบทบาทเต็มตัวใน Fast Five ปี สองพันสิบเอ็ด และจากเราไปใน Furious หก ในปี สองพันสิบสาม มีมาเป็นภาพในงานศพเล็กน้อยใน Furious เซเว่น และอย่างที่รู้กัน เขาได้กลับมาใน F Nine ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ากลับมาได้ไง ก็ต้องมาชมกันในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ โดยรวมๆแล้ว Han อยู่กับคนดูมาเกือบ สิบเก้า ปี ในครอบครัว Fast Han นั้นได้ก่อวีรกรรมไว้มากมาย ตั้งแต่มารู้จักกับ Dominic Toretto ก็ skill กลายเป็นนักโจรกรรม โดยเริ่มจากที่เห็นก็คือปล้นรถบรรทุกน้ำมัน ที่สาธารณรัฐโดมินิกัน ปล้นตู้เซฟที่บราซิล มีเรื่องวิวาทในสถานีรถไฟใต้ดินในลอนดอน สกัดเครื่องบินให้ตกในสเปน ดริฟต์สนั่นเมืองในโตเกียว และมีเรื่องกับยากุซ่าจนจบชีวิตไปซะแล้ว พี่แกแม้จะหน้านิ่ง แต่ skill เกี่ยวกับรถเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร ไม่ว่าจะเป็นการแต่งรถจนถูกใจหนุ่มๆหลายๆคน skill การ drift ที่ถูกใจสาวๆ แต่เรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทเนี่ยจะไปบอกใครเชียวนะ Han เนี่ย สมัยตอนเป็นนักเลงติดบุหรี่มาก แต่พอมาอยู่ในแฟรนไชส์ Fast เขากลับไม่เคยสูบสักมวน แต่กลายเป็นเด็กติดขนมถุงแทนซะงั้น Han ชอบแต่งรถ แต่งรถ แล้วก็แต่งรถ ในโรงรถของเขามีรถมากมายเช่น Nissan Silvia เอส สิบห้า Mitsubishi Lancer Evolution แปด Nissan สามร้อยห้าสิบ ซี Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่ที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สีส้มคู่ใจของ Han ซึ่งจะว่าไปมันก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของ The Fast and the Furious Tokyo Drift ไปโดยปริยาย ซึ่งเขาก็ชอบออกไปซิ่งรถตอนกลางคืน ไป drift รถโชว์เพื่อแลกเบอร์สาวๆ หรือออกไป meeting ลานจอดรถแล้วก็พนันกินรถกับเพื่อน นอกจากนี้ Han ยังแอบทำธุรกิจกับยากุซ่า โดยเขามักจะแอบยักยอกเงินไปเป็นประจำ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรซูเม่หนึ่งใน Family ของพี่ดอม อย่าง Han นัก drift แห่งโตเกียว ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และเรซูเม่คนต่อไปจะเป็นตัวละครใด ฝากติดตามด้วยนะครับ และพวกเราหนังครอบจักรวาลขอตัวโคจรไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ